มาพี่น้อง หลังจากเฮาเฮ็ดบักม่วงแล้วมันบ่เวิร์กนะ นี่ก็ได้บักต้องมาหน่วยหนึ่ง เฮาก็สิมาเฮ็ดนะ นี่แหละคือเบื้องหลัง เฮ็ดคลิปนี่กระจัดกระจายเบิด ฮกเถียงนาหมู่ผม ถืกฮ้ายซะเนาะ ถืกฮ้ายก็ซ่างแล้ว บ่แม่นผมดอก บ่แม่นหน้าผมดอก เอานี่ ตรงนี้นะพี่น้อง ปานนี่ เฮ็ด มาเฮ็ดกินดีๆ ดีๆ ได้บัดนี้ เบื้องหลังมา นี่มันได้ นี่พี่น้อง บักต้อง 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 มา มาพี่น้อง โอ้ย เสียดาย บัก นี่พริกบักนาว มา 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 เบื้องหลัง เบื้องหลัง ครับ อะไร นี่คือเบื้องหลัง เบื้องหลัง แต่มันไม่ได้กินน้ำโคกขึ้นดีๆ นะ นี่พี่น้อง
อันนี้ครับ นี่คือเบื้องหลังของมัน กดต้องมาจาก
นี่เบื้องหลัง
นี่คือตัวบักต้องครับ
ฮะ
นี่คือตัวบักต้อง
เยี่ยม เยี่ยม ลากกันไปแล้วนี่ครับ ลากกันไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว